เจริญพรญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทุกๆคนทุกๆท่าน ที่อาตมามาวันนี้ไม่ใช่เป็นการเทศนา แต่เป็นการเล่าเหตุการณ์จริง ให้ญาติโยมฟัง เพราะเราที่เกิดมาในโลกมนุษย์ เป็นมนุษย์ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกัน การเกิดมาชีวิตผ่านมา ก็ไม่เหมือนกัน สรุปแล้วอาตมาจะพูด เรื่องเหตุการณ์ในชีวิตแต่เป็นเรื่องจริงให้โยมฟัง อาตมาขอนอกเรื่องนิดนึงสำหรับโยม ที่ไม่ได้ฟังเทป ของพันเอกประจักษ์ พันเอกประจักษ์ ตาย แล้วกลับมาเข้าร่าง ตายมีคนมารับมีแผ่นกระจกหนาๆมารองรับแล้วเขาให้นอนคว่ำหน้าลงแล้วเขายืนคว่ำหน้าเขายืนคว่ำ เขาสั่งว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรห้ามมอง สักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงโซ่ ลืมที่เขาสั่ง หันหน้าไปดู เห็นตีตวนลากโซ่ ผมกระเซาะกระเซิง ผ้าขาดกระลุ่งกระลิ่ง เห็นต้นเหล็กหนามยาวร่วมศอก แล้วเห็น น้ำกำลังเดือดพล่าน ที่กระทะกระทะเท่าศาลาวัด เป็นกระทะใหญ่ ขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นแรก หูยังได้ยินเสียงพระสวดบัญชร ถึงชั้นต่อต่อไป เขาบอกว่าหอมมากหอมมากบนสวรรค์เขาบอกว่าถึงแล้วทำบุญแค่นี้ให้อยู่แค่นี้ ให้อยู่ชั้นนี้ เขาเดินชม ดอกไม้ ทั้งดอกทั้งต้นทั้งใบจะเป็นสีเดียวกันสีเหลืองหมดสักพักหนึ่งเขาหิวข้าวเขาบอกจะไปหาซื้อที่ไหน พอนึกข้าวก็มาเองข้าวน้ำมาเอง เสร็จแล้วจะไปล้างที่ไหน ถ้วยชามก็หายไปเอง เดินชมดอกไม้เขาคิดถึงแม่ หาทางกลับไม่ได้ เห็นช่องเล็กๆอยู่ช่องหนึ่ง เขากระโดด ลงมาเห็นแม่นั่งเฝ้าศพเขาอยู่ เขาเข้าร่างร่วมชั่วโมง เขาขยับแขนขาไม่ได้เพราะว่าเส้นเอ็นมันยึดเขาตายไปข้ามวันข้ามคืน ขยับลิ้นได้เขาขอน้ำ แม่ก็ดีใจบอกว่าลูกฟื้นแล้ว สรุปแล้วอาตมาไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรง่ายๆถ้าเรื่องไม่เกิดขึ้นกับอาตมา ที่อาตมาจะมาเล่าให้ญาติโยม ผู้ที่มาเกิดในโลกมนุษย์ เหมือนกันเป็นพี่เป็นน้องกัน อาตมาเกิดที่หมู่บ้าน ตำบลบัวลาย อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา หมู่บ้านของอาตมามีสี่ร้อยหลังคาเรือน ห่างจากบัวลายคือรถไฟวิ่งผ่านก็มองเห็นกันสมัยก่อน ไปธุระไปไหนมาไหนต้องใช้รถไฟ รถยนต์ไม่ผ่าน รถไฟสมัยก่อนใช้ฟืน หัวรถยังจอดอยู่ที่โคราชพ่ออาตมาเป็นมัคคทายกวัด วันหนึ่ง ตกประมาณตีสี่แถวบ้าน คือฝนฟ้าตามฤดูกาลฝนตกตีสี่ชาวบ้าน ออกไถนา เขาเรียกว่าเปิดดินหน้าแรกเขาเรียกว่าไถหุดนา ไถครั้งที่สองคือไถหว่านดำได้เลย ตีสี่เขามาล้างหน้าบ้วนปากแหงนหน้าขึ้นฟ้า มองเห็นลูกไฟ ลูกใหญ่ เขาว่ามาเร็วมาเร็วกว่าดวงดวงดาวอีกดวงดาวที่ตกมาเขาบอกเร็วกว่าดวงดาว เขาคิดว่าเป็นหิน ที่หล่นจากดวงดาว ว่าตรงดิ่งลงหลังคาบ้านอาตมาพอมาถึงหลังคาบ้านดับวูบ เขาบอกเจอแล้ว เขาบอกเจอแล้วสงสัยจะเจอวิญญาณ เขาออกไปไถนาเมื่อเสร็จงานนาเขาเข้าบ้าน เขาแวะไปหาแม่ที่บ้านของอาตมา แม่ถามว่ามาดูอะไร เขาบอกว่ามาดูบ้าน ว่าเมื่อคืนเห็นลูกไฟลงที่บ้านคิดว่าบ้านพัง แม่ก็เลยบอกเขาว่า ฝัน เห็นช้างเหาะลงมาจากฟ้า มายืนอยู่หน้าบ้านตัวใหญ่มากตัวเท่าบ้าน แม่บอกว่าเข้ามาขอเกิด เมื่ออายุอาตมาเจ็ดขวบ เข้าโรงเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง ที่บ้านไม่มีน้ำประปาไฟฟ้าใช้สมัยก่อนไม่มี ใช้น้ำสาวัด สระหนึ่งสระน้ำดื่ม สระที่สองคือสระน้ำใช้ตักมาล้างถ้วยล้างชาม แล้วตักขึ้นมาอาบ วันนั้นแม่กลับจากงานมาช้า หกโมงพอดีหน้าหนาว หกโมงนี่ก็เริ่มสลัวเริ่มจะมืด แม่พาไปตักน้ำแล้วไปอาบน้ำที่วัด แม่ตักน้ำขึ้นมาอาบให้อาตมา เสร็จนุ่งเสื้อผ้าให้ แล้วแม่ลงไปตักน้ำอาตมาได้ของเล่นวิ่งมาก่อน ด้านซ้ายมือเป็นต้นโพห่างจากเส้นทางก็ประมาณสามสี่วา ด้านขวามือจะเป็นศาลาวัดศาลาไม้ใหญ่มาก ใหญ่กินเนื้อที่ก็ประมาณไร่กว่า อาตมาวิ่งของเล่นมาเหลือบมองไปที่โคนต้นโพ ต้นโพเนี่ยเขาเรียกว่าต้นโพสี ต้นโพที่เป็นลูกปลายเท้าของเขาสองข้างชนกับต้นโพ แล้วผ้าสีดำเป็นผ้ามันตั้งหลังเท้าเขา อาตมาก็มองตามขึ้นไป อาตมามองตามขึ้นไปไปสู่ยอดโพ เขาสูงกว่าต้นโพสามวาเขาไม่ได้มองอาตมาเขามองยอดโพแล้วมือเขาลูบไปมา กิ่งไหนที่มันแหลม เขาก็หักออก ช่วงที่อาตมาเจอนี่ข้าวกำลังเขียวกำลังเริ่มจะถอดรวง ฟ้า เมฆฟ้าบางๆไหลเร็วๆแถวบ้านเขาเรียกว่า เป็นเยี่ยวจักจั่นภาษากลางเขาว่าเป็นละอองฝนอาตมาคิดว่า จะวิ่งไปหาแม่ก็ไม่ได้ จะเรียกแม่ก็ไม่ได้ จะวิ่งต่อก็ไม่ได้ที่มองเขาจะหันหน้ากลับมาก็ไม่ได้ มันแข็งทื่อไปหมด แม่หาบน้ำมาถึง แม่กระตุกแขน ให้ทิ้งของเล่นหาบน้ำท่าวิ่งท่าเดินพ่อหมู่บ้านอาตมา ดินทรายเยอะมาถึงบ้านเหลืออยู่ข้างละครึ่งกระแป๋งเสร็จแม่หาข้าวให้อาตมากินสมัยเป็นเด็กแม่เข้านอนห่มผ้าห่มผ้าคลุมโปงเสียงแม่สั่น เหมือนเป็นไข้จับสั่น ปกติแม่ไม่เคยกลัวอะไร สงสัยแม่โดนสะกดตื่นเช้ามาหน้าหนาวเจ็ดโมงนี่ก็ยังไม่ค่อยสว่างดีเท่าไหร่สลัวสลัว แม่ก็ ล้างหน้าแต่งตัวให้อาตมาไปโรงเรียน แม่เขาถามว่าเมื่อคืนลูกเห็นอะไร อาตมาย้อนถามแม่ว่าแม่ไม่เห็นเหรอแม่บอกไม่เห็น อาตมาบอกแม่ว่าเจอผีเปรต พอไปโรงเรียน อาตมาเสียดายของเล่น โรงเรียนกับวัดห่างกันประมาณห้าหกร้อยเมตรอาตมาก็วิ่งไปเอาของเล่น ไปดูโคนต้นโพ ไปดูรอยที่ยืน ก็ไม่มี กิ่งโพที่หักก็ไม่มี อาตมาคิดอยู่เสมอว่าอยากจะจัดทำบุญ แล้วเอาญาติโยมมาดูแล้วนำสุรกายมาปรากฏตัวให้ญาติโยมดู แล้วอยากจะ สร้างกฐิน เพื่อทำเส้นทาง กลับขึ้นสู่สวงสวรรค์ที่ที่อาตมาจากมาคือสวงสวรรค์ ถ้าญาติโยมอยากจะสร้างทำเส้นทางด้วยกัน ที่ที่อาจารย์อาตมาจากมาคือสวงสวรรค์ ให้ติดต่อโยมผู้ช่วยมาเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ ห้า สอง หก สอง เก้า ถ้าญาติโยมอยากดูหลักฐานที่บ้านเกิดอาตมาพาไปดู ได้ทุกๆเวลา ถ้ายังไม่สบายใจ อยากจะดูหลักฐาน สุดท้ายอาตมาขออวยพรให้ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิธพร คืออายุวรรณะสุขะพละ และปฏิภาณ คุณสารสมบัติทุกๆประการ และมีมโนปณิธานมุ่งหวัง สิ่งใดอันเป็นไป โดยชอบธรรม ขอให้สิ่งนั้นๆที่มุ่งมา่ปรารถนา จงสำเร็จจงสำเร็จ สมมโนรสทุกๆประการเทอญ